สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนครับเมื่อนี้ครับผมสิบห้าทุกคนครับผมไปแคมปิ้งสิพาไปเบิ้งงานเพิ่นแบบว่าเป็นการจัด meeting เนาะของคนที่มักกางเต็นท์คือกันอ่ะ บ่ว่าหลายครับเพราะว่าผมก็บ่เคยไปกันว่า ในงานเนี่ยสิมีอย่างแน่ผมก็ได้เตรียมของเตรียมของเตรียมเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับเอาเป็นว่าตอนนี้ออกเดินทางกันเลยครับไปที่จังหวัดสระบุรีครับ
ถ้าพูดถึงชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ก็เปรียบเสมือนสวนหลังบ้านของคนที่รักในการกางเต็นท์ เป็นเพราะภูมิประเทศที่สวยงาม มีภูเขาล้อมรอบ มีน้ำไหลผ่าน มีอากาศที่เย็นสบาย เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร หลายคนจึงเลือกที่จะมากางเต็นท์ที่นี่
เอาละครับตอนนี้เรา เดินทางกันมาฮอดหม่องกางเต็นท์แล้ว ฮัลโหลครับ
ครับพี่
ถึงแล้วครับ
อ่าอยู่ไหนฮะ
ผมจอดรถอยู่ตรงตรงใต้ต้นมะม่วง
พี่อ่าอ่าถอยมาตรงหน้ารถผมเลยพี่เอาของลงก่อน
อ๋อขอลงก่อนใช่ไหมโอเค พี่หมีครับ
ครับ
วันนี้ต้องรบกวนพี่หมีเอ่อ
เอาน้องปิ้นได้ไหมฮะ
ฮะ
น้องปิ้นได้ไหมฮะ
เอาปิ้นเหรอ
น้องปิ้นดีกว่าฮะ
ให้ทำอะไรฮะ
ช่วยกางเต็นท์ไง
ได้ดิ
น้องปิ้นได้สบายมาก
เหรอ ได้งั้นก็
<laughs>
คงต้องเป็นปิ้นนะฮะ จากช่อง
มีพาเพลิน
<laughs>
อันนี้คือ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
DJI Mic Mini
อุ๊ย
มันเป็นไมค์ตัวใหม่ของ DJI ไง
อ๋อ
เออก็เลยว่าเดี๋ยวลอง
มัน มันน่ารักปุกปิ๊กมากเลย
อ่าแน่นอนมันเหมาะแกมากเว้ย
โอ้ย
ฉันมาป้ายยาแกนะเว้ยวันเนี้ย จริงๆไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs>
จะบอกว่า DJI Mic Mini เนี่ย สเปคจัดเต็มมากๆ เล็กพริกขี้หนูเลยก็ว่าได้นะปิ้น น้ำหนักของตัวไมค์เนี่ยแค่ สิบ กรัมเท่านั้น ส่งสัญญาณได้แบบเสถียรและเสียงออกมาได้มีคุณภาพสูง รองรับการเชื่อมต่อ DJI Osmo Audio แบบโดยตรงเลย พูดง่ายๆ คือไม่ต้องใช้ตัวรับสัญญาณ เพราะว่าตัวส่งสัญญาณเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อโดยตรงกับ Osmo Action ห้า Pro Action สี่ หรือว่า Pocket สาม ถ้าพูดถึงการจัดเก็บมันเก็บง่ายและก็สะดวกเลยแบบ all in one เก็บทั้งไมค์ทั้งสายชาร์จ และที่กันลมไว้ในกล่องเดียวกัน ลดเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยได้ถึง สอง ระดับ และที่ชอบนะ คือตัวเนี้ยมันสามารถกำจัดเสียงอัตโนมัติป้องกันเสียงแตกได้ และที่ชอบมากยิ่งกว่านั้นนะ DJI Mic Mini ใช้งานได้ยาวนานนะครับ เพราะว่ามีระยะเวลาในการใช้งานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง
ฉันจะให้แก ช่วยฉันกางเต็นท์หน่อย
อ๋อได้ดิ
<laughs> ในเมื่อแกเก่งมากในการกางแคมป์ดีไซน์
ใช่เป็นเซียนเลย
ซึ่งที่ผ่านมานะต้องบอกว่าฉันก็ ทุลักทุเลมากเลยปิ้น
<laughs>
เออรบกวนหน่อยนะ
ได้เลยฮะ
โอเคพร้อมไหม
พร้อมมาก
ลุยครับ
เอาตรงประมาณไหนดี เราต้องออกจาก
พี่
ต้นไม้หน่อยนึง เพราะว่าเต็นท์มันจะสูงขึ้นไป
อ๋อโอเค ได้ อ่ะ
เอาออกมา
พี่กลางแปดคูณหกอ่ะพี่ใช้เวลามาสิบนาที
สิบนาทีเอง
ใช่
นั่นคือกลางครั้งแรก
ครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่ดิครั้งแรกเป็นชั่วโมงอยู่
อ๋อ ครั้งแรกงงๆใช่ไหม
เออพี่ตัวตัวหาพี่หมีพี่หมีพี่กลางไงวะ
<laughs> ปิงก็อยู่ตอนนั้น
เออ
แต่พอครั้งต่อไปมันก็จะไวแล้วเต็นท์ทรงเนี้ยมันเป็น
เออ นานกว่าเดิม
<laughs> ไม่ใช่ เต็นท์ทรงเนี้ยมันเป็นทรงที่กางไวมาก
เอา อ่า
เราจะเหมือนพกโรงแรมเคลื่อนที่
อ่า
แล้วก็เริ่มตอกสมอ มุมนึงก่อน ลุยฮะ
มีค้อนไหมครับพี่ค้อน
ค้อนค้อน
เนี่ยเวลากางเต็นท์ไม่เคยมีค้อนเลย แล้ววันนี้ถือว่าโชคดีมากคอพระค้อนครับผม ไม่แปลกใจว่าทำไม หมีพาเพลินถึง อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ เพราะปิ้นเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่ตึงอยู่ดีนะ
เอ้า อุตส่าห์ชม
แต่ได้ใช้ได้ เพราะว่ามันต้องลงลงสมอด้านข้างด้วย
อ่าโอเค
มันเจอหินไหมอะ
เจอกันอยู่
โอ้เจาะทะลุหิน
อ่ะตอนนี้ครับผมกางเต็นท์เสร็จแล้วครับแคมป์ดีไซน์ สิบคูณสิบครับ โดยการช่วยการกางเต็นท์กับ หมีพาเพลินครับน้องปิ้นช่วยนะฮะหลังใหญ่มากเลย โอ้ เริ่มเลยหลังจากนี้ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะฮะไปดูงาน ด้านในครับว่าเขา มีอะไรมา โชว์บ้างมีอะไรแบบน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูงานกันครับกับงานแคมป์ดีไซน์ครับผม เนี่ยทุกคนเราจะเห็น หมู่บ้าน แคมป์ดีไซน์ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่เป็น
สบายดีบอ
สบายดีบ่สบายดีอยู่ครับผมพี่ อันนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนครับพี่น้อง
ค่ะ
ยิ้มแบบว่าคืนโชว์ให้หน่อย
ไหน อื
ไม่ใช่เมื่อคืนไม่ใช่อย่างนี้
ม เออเฮ้ยอ๋อ
เดี๋ยวบ่ายสองเจอกันจ้า
ครับมีสติกเกอร์ด้วยฮะทุกคนนี่
หยิบได้เลยค่ะมี
นี่คือหยิบได้เลยเหรอ
หยิบได้เลยค่ะเรามีเราเอามาตั้งแจกค่ะ
อุ้ย มีสติกเกอร์แจกด้วย อันอันดับแรกก็คงก็ต้องเป็นเอ่ออุ้ย
หมีพาเพลินค่ะ
ช่อง
มีผ้าเพลิน
ใช่ ช่องคนสวย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เจ้าของช่องมอบให้อ่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
นี่
เพื่อ เพื่ออะไรวะเอออุ้ยเยอะมากเลยขออนุญาตนะครับ
อันนี้
เผื่อเอาไว้ใส่
Never Normal
อ๋อ Never Normal
อันนี้ก็จะเป็น Camp Design Never Normal แล้วก็หมีพาเพลินค่ะ
Camp Design นี่
เป็น
สาม
นี่นี่
พันธมิตรกัน
แบรนด์สามแบรนด์
นี่ก็ Camp Design
Camp Design จะมีสองแบบสีดำกับสีขาว
สีขาวอ่าโอ้อันนี้คือเป็นเต็นท์แคมป์ดีไซน์ที่ให้ทุกคนมา มา paint ใช่ไหมฮะอ๋อตามตามสบายเลยครับพี่เอาแล้ว
ใช่ นี่ตอนแรกอะปิ๊ มาแค่อันนี้อันเดียวนะ
อ่า
เสร็จแล้วมีใครมาต่อ <laughs> อะไรก็ไม่รู้น่ารักมากเลย
เพียบเลย อื ม สุดยอด น่ารักมากเลยครับเราจะทำการเพ้นท์นะฮะ มันไม่เชิงเพ้นท์หรอกอาจจะเป็นการเขียนชื่อแล้วกัน
ใกล้หมดแล้วครับพี่แล้วก็
ชื่อรายการชื่อรายการ
อ๋อยัง ร้อยยี่สิบนะครับ หมายถึงขายถ้วยละร้อยยี่สิบ
เอาตรงไหนดี เอาตรงไหนดี
อ่าสำหรับใครที่คิดว่าแถวยาวนะแวะมา
<laughs>
อ่า
อันนี้นี่นี่
เอารถช่องไปทานรอในแถวได้นะครับผม
เซ็นแล้วกัน
เขาบอกว่าถ้าท้องอิ่มแล้วแต้มบุญจะดี
พี่นัทไปต่อไหมคะ
ครับ ไปต่อก็ได้ครับ ตอนนี้อะไรก็ได้ครับ
หมุนเลยค่ะ
ครับ
ไม่ออกแล้วค่ะ
โอเคครับ
เก็บไว้ค่ะ
ครับ
ก็ได้ไปต่อจ้า
โอ้ ย บ่ได้ยังเลย
เบอร์สองจ้าได้แก้วได้แก้วเอาไป
โอ้โอเคได้แก้วได้แก้วได้แก้ว
จ้าเอาไปกินเหล้าเด้อ
ขอบคุณครับอ๋อ
เอาไปเขาคือ
อ๋อ เอาไว้เดี๋ยวใส่อันชามะนาว
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับได้เห็นคนรักในการกางเต็นท์เหมือนกันมาเจอกันแบ่งปันความสุขให้กันและกันขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายกัน
ครับอ่าก็ถือว่าเป็นความมัน น่าฮักเนาะของ พี่น้องชาว ที่รักการกางเต็นท์นะครับกับทีมแคมป์ดีไซน์ เราก็ดีใจเหมือนกันครับที่ ได้มีส่วนร่วม นะกับงานนี้ นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปนั่งชิลหิวข้าวได้บ่เนี่ย เดี๋ยวสิย่างไปอัน สร้างอันหมูกระทะกินก่อน อยากกินหมูกระทะได้มื้อนี่ จะเอาสินะ อันผม ผมชี้ข้านเฮ็ดกับข้าว ก็สิเป็นอันหมูกระทะครับมื้อนี้ครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ ออกมาจากอัน บรรยากาศงานแล้วเนาะ หิวข้าว สองทุ่มแล้วท่านได้กินข้าวเลย ก็เลยสิว่าอันมาดังไฟอัน กินหมูกระทะครับผม <laughs> โอ้ยชีวิต ชีวิตนัทอติรุจ ตะกี้อันไฟแช็กกับไปยืมมันเต้นข้างๆนะ เพื่อนก็ใจดีครับให้มา ขอบคุณหลายๆ อืม อืมไฟ นี่ครับทุกคน มันลงคนเลย ไม่ไหวแล้วขอหิวเขา เคลียร์ไปลงไป สามชั้น
ตอนแรกก็ไม่คิดนะว่าแบบว่าเออ มางานแบบนี้จะได้กินหมูกระทะ น่าจะเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์หรืออะไรเงี้ย แต่นี่คือแบบ เออได้กินหมูกระทะ
ก็กินอากาศแบบนี้
เป็นเป็นอาหารที่ผมชอบมาก รักที่จะกินหมูกระทะ ของแซ่บครับหัวหน้า
แต่ร้านแต่ร้านนี้เขาอร่อย
ใช่ครับร้านนี้ดี ตอนนี้เส้น มาละ อืม ขออนุญาตรอหมูนะครับทุกคนตอนนี้หมูกำลังแบบว่า เดือดๆเลยในช่วงเวลาสองทุ่มกว่าๆนะครับ หนาวเฉยเลย ว่าไม่น่าเชื่อนะว่า ชะอมแบบ อากาศจะแบบดีขนาดนี้ ปกติอากาศดีมันต้องขึ้นภาคเหนือเนาะ แต่ในช่วงเดือนธันวา ชะอมสระบุรีถือว่า เจ๋งอะ โอ้ยผมคิดว่าชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นที่ perfect ที่สุดแล้ว อื้อหือ อื้อหือ ชะอมนะ ว่าสุดแล้วนะหมูกระทะนี่คือสุดอะ อร่อยจริงพี่หมีอร่อยจริงว่ะ อืม อื้อหือ เน้นๆนะ ไปครับทุกคน พาไปดูข้างนอกครับ Good morning ครับผม
สวัสดีครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันได้เพื่อนใหม่มาครับ เป็นเพื่อนกัน นะฮะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เดี๋ยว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 อ่า
สวัสดีหลายๆครับผมสบายดีครับ
นี่น้องก้องละเมอนะครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
เมื่อคืนนี้ กบร้องเยอะแยะเลยครับ
กบนี่คือกบจากภูเขา
กดจากตูดพี่ <laughs> ตดทั้งคืน
<laughs> เดี๋ยว
สวัสดีครับฝากจากช่องละเมอด้วยครับผม
เดี๋ยว เออเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
นะฮะ คือเมื่อคืนเนี่ยครับคือระหว่างที่เรากำลังนั่งกินกันเนี่ย
ครับ อืม
คือระหว่างผมก็มองเฮ้ยฝนมันตกหรือเปล่าแต่แล้วคนจริงฝนไม่ตกครับ
อืม ครับ
แต่ว่ากบมันร้อง
กบมันร้อง
ครับจากของกบ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เป็นกบพี่เหรอ คนบ้าเลยตดได้ได้ตลอด <laughs> หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าว่าพี่นะครับเป็นคนแบบน่ารักนะครับเป็นคนแบบเป็นกันเอง
เออเออ อ่า เออ
อยู่ตรงไหนถ้าเราอุ่นใจตรงไหนเราสามารถตดได้ตรงนั้น
ได้ตรงนั้นเลย
ใช่สมมติว่าเราไปอุ่นใจตรงกลุ่มคนเยอะๆแล้ว
เออ ก็
อ่ะ
ก็ตด
ตดได้เลย
ได้หมดทุกที่
ได้ที่
ใช่ครับผม เสียมารยาทดีกว่าเสียสุขภาพ
ใช่ครับเรายอมเสียสุขภาพดีกว่า
<laughs>
<laughs>
เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนเห็นเต้นหนักมากเลย
โอ้โหเมื่อคืนนี้ผมแบบว่าคือผมก็จะเอารางวัลนี้ให้ได้
นะฮะ เออ
ยังไงก็ได้ขอให้ได้รางวัล
อ่า
มาทั้งทีแล้ว
เออ
ใส่ใส่เต็มที่เลยครับ
สุดท้ายได้ไหม
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้รางวัล แต่ได้เต้น
ได้เต้น
อยากเห็นภาพกล้องเต้นยังไงไปดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวครับมันเพิ่งเริ่มสเต็ปยังไม่ออกครับ อ้าวอ้าว เล่นได้อีกนิดนึงครับมันซาวมันยังไม่แน่นพอครับ
<laughs>
มึงนี่เต้นสุดเหมือนกันนะ
จริงสุดผมโอ๊ยผมผมผมสุดผมสุดทุกงานใช่แต่ว่าพอสุดปุ๊บเนี่ยร่างกายช่างมันกัน
เหรออ๋อ จะทำก่อน
ช่างกัน
อ่านี่เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรก
ครั้งแรกครับไม่เคยไม่เคยมางานกางเต็นท์รู้สึกว่าชอบ
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแบบถ้ามีโอกาสขอไปกับพี่นัทหน่อยนะครับ <chuckles>
นี่ ได้เลยครับ
อยากพาแบบพาผมไปนู่นไปนี่ฮะ
อ่าได้เลยได้เดี๋ยวพาหมีไปด้วย
อ่า อ่าเดี๋ยวสาม
หมีพาเพลิน
สามช่องเราจะรวมเป็น
เป็นเอ่อหมี
ละมีละเมอ
ละเมอเจอนี่เอ
อ่าสามช่องนี้เหรอเราคอลแลบกัน <laughs> ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ โอเคได้จัดไปครับ ขอบคุณมากครับน้องชายครับ ครับผม ไหนไหนไหนยังไง โอ้โห
นี่
นี่คืออะไรฮะ
ส้มโอมาฝากค่ะส้มโอทองดี
ส้มโอ อ่า
ของอร่อยนครปฐม
โอ้มาจากนครปฐมเลยฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นแฟนคลับหมีพาเพลินปะเนี่ย
หมีพาเพลินค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่อันนี้อันนี้ เอฟ ซี ฮะ
โอ้
เอฟซีค่ะ
เจอเจอเจอบ่อย
อ่า
ติดตามตลอด
ใช่
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
ติดตามคุณนัทจากช่องหมีพาเพลินนี่แหละค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่
เยี่ยมเลยครับ ยินดีที่ได้รู้จักและได้เจอกันนะครับพี่
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ กินให้อร่อยนะคะ
ครับครับผม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววางไว้บนโต๊ะนะคะ
ครับ อื
ขอบคุณนะคะ
ม
เจอกันใหม่นะคะ
เป็นของเรานะครับ
เรานะครับเว้ย
ไปบ่อตั้งไหม
ไปทุกคน อันม่านชะอมนะ ต้องได้อันสัมผัสน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าน้ำณช่วงเดือน อันธันวา วันที่หนึ่งเป็นยังไง เดี๋ยวพาเดินไปดูกันครับอ่า นี่ฮะ สวยอยู่เด้ น้ำใส อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ น้ำใสลายเย็น เห็นตัวปลา มาแล้วก็อยากจะลงนะเนี่ย โอ้เย็นชื่นใจเลยครับผม เย็นชื่นใจ จัดไปโอ้โห สดชื่น สดชื่น โอ้ย เย็นเชียว มา เมื่อคืนเนี่ย ทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย ให้มันไปกับสายน้ำนะครับทุกคน เออ โอ้โหเย็นเจี๊ยบ
ตลอดระยะเวลาในการเดินทางเพื่อถ่ายทำรายการนัดเจอโน่นนัดเจอนี่ แน่นอนครับว่าสิ่งที่ได้ความรู้สึกเหนือสิ่งอื่นใด นั่นก็คือมิตรภาพใหม่ๆที่เกิดขึ้น ต่างคนต่างหลากหลายอาชีพ แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ดึงดูดให้พวกเรามาเจอกัน นั่นก็คือ รักในการเดินทาง รักในการกางเต็นท์ออกมาใช้ชีวิต มีความสุขในแบบที่เป็น แค่นี้ ก็สุขใจ แล้วเจอกันใหม่ครับ